ตั้งศูนย์ล้อมั่ง อย่าขับอย่างเดียวรถ เนี่ยมันกินยางเห็นไหมเนี่ยกินเนี่ย มุม camber ไม่ได้ติดลบคือมุม toe in out ติดลบ ลบเยอะนี่ ทางนี้ก็กินสองข้างเลยเสมอกันโอ้โห โอ้ลูกหมากล่างบนไปว่ะ ทำไมไม่เห็นนะ หมากล่างปีกนกบนไปแล้วหนูลืมดู ข้างนี้อยู่ดีอยู่ พอเดี๋ยวศูนย์ล้อเพี้ยนแหละ ลูกหมากปีกนกบน ล้อ